กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมต่อนอกเกมนะครับวันนี้ฟุตบอล ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีทีมให้เราได้เลือกไปหยิบจับไปลงทุนกันอยู่บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกคู่แรกผมขอไปที่ฟุตบอลไทยลีกนะครับที่น่าสนใจตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยแลนด์ลีกหนึ่งนะครับฟุตบอลไทยลีกผมขอเล็งไปที่คู่ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดอันดับเจ็ดพบกับ พี ที ประจวบอันดับสิบสองสถิติคู่นี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับสถิติของคู่นี้เป็นแบงค็อกที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งประจวบชนะไปหนึ่งครั้งโดยที่แบงค็อกนัดที่ชนะเนี่ยชนะขาดทุกนัดนะครับผมส่วนสถิติห้านัดหลังสุดเป็นแบงค็อกชนะไปสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วน พี ที ประจวบนี่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้านัดหลังสุดชนะครั้งเดียวเสมอสองแพ้สองฟอร์มถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังแย่อยู่นะครับส่วนราคาต่อรองเปิดมาที่แบงค็อกยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกตอนนี้น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด คู่นี้ผม ขอวัดจากสถิตินะครับคู่นี้ขอฟันธงไปที่แบงค็อกยูไนเต็ดราคาหนึ่งลูกอย่างน้อยๆน่าจะมีหนึ่งลูกไว้ให้เราได้อุ่นใจไว้ก่อนส่วนเม็ดสองจะมาหรือไม่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับคู่ต่อไปผมขอไปที่ฟุตบอลบราซิลฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับเป็นคู่ระหว่างชาเปโคเอนเซ่อันดับยี่สิบพบกับแอตเลติโกมิเนโรอันดับหนึ่งนะครับสถิติคู่นี้สถิติคู่นี้เสมอกันสองครั้งชาเปโคเอนเซ่ชนะสองครั้งแอตมิเนโรชนะหนึ่งครั้งส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของชาเปโคเอนเซ่ถือว่าย่ำแย่มากๆครับหลายสิบนัดที่ผ่านมาที่ดูกันอยู่ตอนนี้ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเองครับสถิติแย่มากส่วน แอตเลติโกมิเนโรห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครแล้วก็ไม่แพ้ใครมานานแล้วด้วยนะครับส่วนราคาต่อรองราคาต่อรองตอนนี้เปิดมาที่แอตมิเนโรต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งน้ำตอนนี้อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหก ส่วนอีกหนึ่งราคาแอตมิเนโรต่อหนึ่งลูกตอนนี้น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม แล้วก็อีกหนึ่งราคาครึ่งควบลูก ศูนย์จุดห้าแปด นะครับคู่นี้ ด้วยฟอร์มการเล่นสถิติที่ผ่านมา ชาเปโคเอนเซ่อาจจะทำได้ดีกว่าคมอยู่นิดหน่อยแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยชาเปโคเอนเซ่ฟอร์มถือว่าแย่มากดำดิ่งมากครับผมส่วนแอตมิเนโรตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของตารางเชื่อเหลือเกินว่าอย่างน้อยๆยังต้องไว้ลายทีมที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางบ้างคู่นี้ขอให้ยืนไปที่แอตเลติโกมิเนโรราคาหนึ่งลูกนะครับอย่างน้อยๆมีหนึ่งลูกยืนพื้นไว้แน่ๆครับผมคู่นี้ฟันธงนะครับแอตมิเนโรราคาหนึ่งลูก ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นของแถมไปแล้วกันนะครับเป็นคู่บอลใหญ่ประจำวันนี้นะครับเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีก เอ คู่ระหว่างอิตาลีกับสเปนคู่นี้ดูที่สถิติที่พบกันนะครับห้านัดหลังสุดนี่ เสมอกันไปสาม แล้วก็ผัดกันชนะ คนละหนึ่งครั้งบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนสถิติห้านัดหลังสุดสถิติห้านัดหลังสุดของอิตาลี <coughs> เสมอสามชนะหนึ่งเป็นการชนะ ทีมเล็กๆอย่างลิทัวเนียไปนะครับส่วนทีมสเปนทีมสเปนห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเลยราคาเปิดมาที่อิตาลีเป็นต่อสเปนที่ราคาปปนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็อีกราคาที่ครึ่งลูกตอนนี้ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด คู่นี้ผมขอไปดูที่ราคาสูงต่ำนะครับเนื่องจากว่าสถิติของทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันมาตลอดเสมอแบบมีสกอร์ตลอดผมขอเป็นของแถมแล้วกันนะครับคู่นี้ขอให้อยู่ที่สกอร์สูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า น้ำตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด แต่ถ้าใครอยากได้เน้นๆเนื้อๆแต่ว่าต้องไปลุ้นต่ออีกนิดนึงก็คือที่ราคาสองลูกก็ได้นะครับไปลุ้นต่ออีกทีแต่คู่นี้ขอให้ยืนที่สกอร์สูงลูกครึ่งครบสองหรือว่าสองลูกไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดนอกเกมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ